สำหรับเรื่องที่จะนำมาเล่าให้กับทุกคนฟังในวันนี้เป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมที่มีชื่อว่าข้าวต้มลูกหมาค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องของกรรมที่จะต้องชดใช้ในเวลาอันรวดเร็ว เป็นเรื่องที่เจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งได้นำมาเล่าให้ฟัง เพราะว่าท่านก็ได้รับนิมนต์ให้ไปสวดศพแม่ครัวคนหนึ่งที่วัดแห่งหนึ่งค่ะ แม่ครัวคนนี้ตายด้วยอุบัติเหตุที่ไม่น่าเชื่อ นั่นก็คือตกลงไปในหม้อข้าวต้ม แล้วท่านเจ้าคุณก็มาขยายความหรือมาเล่าต่อว่า แม่ครัวผู้นี้เป็นแม่ของข้าราชการระดับสูงคนหนึ่งค่ะ เธอเป็นแม่ครัวที่รับจ้างทำอาหารเลี้ยงแขกที่มาในงานศพที่วัดแห่งนี้ แล้วก็ผูกขาดมานานจนร่ำรวย สามารถส่งเสียลูกจนเรียนมหาวิทยาลัย ได้ดิบได้ดีกันไปหลายคนเลยทีเดียวค่ะ กรรมที่ทำให้เธอต้องมาพบกับอุบัติเหตุจนถึงแก่ความตายนั้น เรื่องมีอยู่ว่า วันหนึ่งแม่ครัวผู้นี้เห็นว่าเนื้อหมูจำนวนมากที่นำมาสับ เพื่อจะเตรียมทำกับข้าวที่เป็นข้าวต้มสำหรับเลี้ยงแขกที่มาในงานศพนั้นหายไป และหายไปอย่างผิดปกติ ทั้งๆที่เพิ่งจะสับเสร็จไม่นาน แค่หันไปหยิบเครื่องปรุงไปทำอย่างอื่นแค่ประเดี๋ยวประดาว พอหันกลับมาอีกครั้ง เพื่อจะนำหมูที่สับไว้ในเขียงไปลงในหม้อข้าวต้ม ปรากฏว่าเนื้อหมูอันตรธานหายไปหมดแล้ว โดยไม่มีร่องรอย พอถามคนโน้นถามคนนี้ก็ไม่มีใครรู้เรื่อง ต่างคนต่างก็วุ่นวายอยู่กับงานของตัวเอง แรกๆเธอก็คิดว่าไม่เป็นไร แต่ครั้นเป็นอย่างนี้ติดต่อกันบ่อยครั้งเข้า ในทุกครั้งที่เผลอ เธอก็จะอดรนทนไม่ได้ ดังนั้นจึงได้วางแผนที่จะจับเจ้าขโมยตัวดีค่ะ ทีนี้แม่ครัวนะคะ ก็ทำทีเป็นสับเนื้อหมูวางไว้บนเขียงไม้เหมือนเดิม แล้วก็แซงหันไปทำอย่างอื่นเหมือนเคย แต่ทว่าสายตาคอยแอบจับจ้องอยู่ที่เขียงไม้ตลอดเวลา ทันใดนั้นเองค่ะ ก็มีลูกสุนัขตัวผอมโซตัวหนึ่ง ซึ่งแอบซ่อนอยู่ใต้โต๊ะกับข้าวอยู่นั่นเอง ได้ปีนขึ้นมากินเนื้อหมูสับจนหมดอย่างรวดเร็ว แล้วก็วิ่งกระโดดหนีไป เมื่อเห็นว่าเจ้าหัวขโมยเป็นเจ้าลูกสุนัข เธอรู้สึกโกรธแค้นมาก จึงได้วางแผนที่จะจัดการกับเจ้าลูกสุนัขตัวนี้ค่ะ ดังนั้นในวันรุ่งขึ้น เธอก็ทำทีเป็นสับเนื้อหมูทิ้งไว้บนเขียงเหมือนเดิม แต่คราวนี้เธอไม่ได้วางบนเขียงที่เดิมค่ะ แต่กลับนำเขียงไปวางพาดไว้กับปากหม้อข้าวต้มใบใหญ่ที่กำลังเดือดพลักๆๆอยู่ค่ะ แล้วก็ได้เอาปลายไม้ข้างหนึ่งพาดไว้หมิ่นๆไว้ที่ปากหม้อข้าว จากนั้นเธอก็เดินไปแอบดูอยู่ไกลๆ เมื่อเจ้าลูกสุนัขเห็นว่าไม่มีคนอยู่ตรงนั้น มันก็กระโดดเต็มแรงเพื่อที่จะไปเอาเนื้อหมูสับอย่างที่มันเคยได้กิน แต่ทว่าปลายไม้ที่วางเอาไว้หมิ่นๆกับปากหม้อที่น้ำเดือดพลักๆอยู่นั้น ได้กระดกขึ้น มันก็เลยทำให้เจ้าลูกสุนัขตกลงไปในหม้อข้าวที่กำลังเดือด ผลก็คือตายคาที่ค่ะ โอ้โห ก็น้ำร้อนซะขนาดนั้นนะคะ ไม่มีโอกาสได้ร้องเลยสักแอะเลยทีเดียว อนิจจา เจ้าหมาน้อย และเมื่อมีการจัดการกับเจ้าลูกสุนัขได้แล้ว เธอก็รู้สึกปลอดโปร่งโล่งใจเป็นอันมาก เพราะไม่ต้องมาคอยกังวลว่าเนื้อหมูสับจะหายไปอีก และเพียงไม่กี่วัน เธอก็ได้ลืมเรื่องนี้ไปเสียสนิทค่ะ ประกอบกับหลังจากนั้นมันก็ไม่มีงานศพที่วัด เธอก็ไม่มีงานใดที่จะต้องมาทำอาหารเพื่อเลี้ยงแขกอีกในช่วงนั้นนะคะ เวลาผ่านไปประมาณ 7 วัน ครบวันที่ลูกสุนัขตายพอดี วันนั้นเผอิญว่ามีงานศพที่วัด แม่ครัวคนนี้ก็เข้าไปรับจ้างที่จะจัดงานเลี้ยงเหมือนเดิม วันนั้นเป็นวันแรกของงานศพ เธอจึงได้ต้มข้าวต้มเหมือนทุกครั้งค่ะ ก็เอาหม้อใบใหญ่ไปตั้งที่เตาไฟ น้ำเดือดพลักๆๆขณะที่ข้าวต้มกำลังเดือดอยู่นั้น เธอก็บอกคนงานให้มาช่วยยกหม้อข้าวต้มลงจากเตาไฟ แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น หูหิ้วของหม้อข้าวต้มที่เธอถือนั้น เกิดหักแล้วก็หลุดจากมือเธอ ตัวของเธอลื่นน้ำข้าวต้มค่ะ หัวก็เลยทิ่มลงไปในหม้อข้าวต้มใบใหญ่ที่กำลังเดือดพลักๆอยู่นั้น เธอเองก็ตายทันทีเหมือนกันค่ะ โดยไม่ทันได้ร้องสักแอะเลยทีเดียว เป็นชะตากรรมเดียวกันกับที่เธอได้ทำกับลูกสุนัขตัวนั้นอย่างไม่ผิดเพี้ยนเลยทีเดียวค่ะ จบเรื่องเล่าที่ครูเก๋ได้ฟังมาแต่เพียงเท่านี้นะคะ เผื่อใครที่ได้ผ่านเข้ามาฟังแล้วอาจจะนำไปเล่าต่อ เพื่อเป็นการเตือนสติให้ลูกหลานรู้จักซึ่งบาปบุญคุณโทษ จริงอยู่ค่ะว่าเรื่องบางเรื่องเรื่องของกฎแห่งกรรมหรือเรื่องที่มันเกิดขึ้น อาจจะเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริง หรือจะเป็นเพียงกุศโลบายที่ผู้หลักผู้ใหญ่พร่ำสอนหรือว่าบอกให้ลูกหลานเกรงกลัวต่อบาป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง เป็นเรื่องที่แต่งขึ้น หรือเป็นเรื่องที่เล่าต่อๆกันมา แต่อย่างน้อยนะคะ ถ้ามันเป็นสิ่งที่จะทำให้จิตใจของคนเรายกระดับที่สูงขึ้น ให้คนเรารู้จักผิดชอบชั่วดี ทำให้คนเรารู้ที่จะทำในสิ่งที่เป็นกรรมดี หรือเป็นการกระทำที่ดี เรื่องนั้นก็น่าจะเป็นประโยชน์อย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ชื่นชอบและกดติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชั่น สวัสดีค่ะ